สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้พลอยอยู่ที่เจนีวา airport นะคะกำลังจะเดินทางไปที่เมือง NICE ประเทศฝรั่งเศสนี่เองค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่จะไปเมืองนี้นะคะ เราจะไปหาเพื่อนที่รู้จักกันที่เป็น au pair เนี่ยที่รู้จักกันแล้วตอนนี้นางอยู่ที่เมือง NICE ใช่ไหมเราก็จะไปอยู่กับนาง2วัน สองเออ no ไม่ใช่ 2 คืนเกือบ3วันอ่ะ เพราะว่าต้องรีบกลับมาทำงานนะคะ ไม่มีวันลาพักร้อนแล้วก็เลยขอเขาว่า เนี่ย ขอวันหยุดอะติดกันได้ไหมปกติพลอยไม่ได้หยุดติดกันอะไรเงี้ย แต่แบบ เฮ้ย summer ฉันต้องได้ไปไหนสักที่ปะอะไรอย่างงี้ก็เลย โอเค ไป NICE ละกันไปหาเพื่อนด้วย เดี๋ยวทริปนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะ แกสนามบินคือเล็กมากออกมาจาก terminal ตรงนี้ arrival ก็คือรถ tram ผ่านตรงนี้เลยจ้ะ เห็นปะเก๋สุดอะไรสุด ตอนนี้นะคะ เราก็นั่งรถไฟเข้ามาในเมืองกันแล้ว มันมีตั๋ว tram ไม่ใช่รถไฟพูดผิด tram จากสนามบินมาเข้าในเมืองนะคะ ไปกลับอยู่ที่ 10 ยูโร ก็คือต้องถือตั๋วเดิมไว้นะคะ เมื่อกี้สอบถามเจ้าหน้าที่มา แล้วก็เวลาขึ้น tram อ่ะ อย่าลืม validate ตั๋วด้วยตรงหน้าประตูนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนปรับได้ สถานีเขาเหมือนแบบเหมือนเป็นรถไฟใต้ดินเลยอะแต่ที่เราขึ้นมา มันคือขึ้น tram นะ แบบมีสองสามชั้นนะทุกคน งงมากตอนนี้ พอขึ้นมาจาก tram ก็เจอห้าง และสาวเมืองกรุงอย่างฉันจะไม่ยอมเข้าห้างที่นี่ได้อย่างไร เพราะว่าตอนนี้ดิฉันหิวมากค่ะคุณน้าต้องหาอะไรกินก่อน นานๆจะได้แบบเจอห้างที่แบบเป็นห้าง ทุกคนเพราะว่าที่นี่มันแบบเขาชอบทำห้างเหมือนไม่ใช่ห้างอะ feel แบบเหมือนพาซิโออะเป็นหย่อมๆอย่างเงี้ยเอออยากได้เดินห้างแบบเนี้ย จึงจึงตอนนี้ขอพักเบรกกินน้ำที่สตาร์บัคสักหน่อยนะคะ สั่งเป็นเทรามิสุแฟปปูชิโน่ไป แล้วดูเขาเขียนชื่อเราพอโกลีนะ <laughs> ไม่ใช่พอลลี่นะ ก็เดี๋ยวว่านั่ง ดื่มน้ำสักพักแล้วจะเดินไปร้านอาหารไทยที่เพื่อนบอกว่าอร่อย คือตอนนี้หิวข้าวมากอะแต่แบบไม่อยากกินอะไรที่แบบ ไม่ได้ตั้งใจจะกินนึกออกปะไม่อยากกินแบบซี้ซั้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออเดี๋ยว ร้านเปิด ทุ่มหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกำลังจะครึ่ง อยู่แถวนี้ไม่ไกลก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวไปกินอาหารไทยดีกว่า มันจะได้แบบ มีแรง ทุกคนดูตึกราบ้านช่องเขาดิ เฮ้ย มันสวยมาก กรี๊ด กรี๊ดออกมาดังๆ สวยมาก แบบมีสไตล์อะ มาแล้วจ้าผัดกะเพราเนื้อของฉัน Oh my god โอเค ทุกคนกินข้าวเสร็จแล้ว คือเมื่อกี้ร้านมันเป็นร้านเล็กๆ ใช่ไหม แล้วคือคนแบบคนเยอะมาก แล้วคือมีแต่หน้าตาเอเชียหมดเลย <laughs> ขนาดเราแบบเราร้านมันเปิดทุ่มหนึ่งใช่ไหม ตั้งใจมาทุ่มหนึ่งเป๊ะ ก็ยังมีคนเข้าไปก่อนฉันสามคน โห ร้านจะ popular อะไรขนาดนั้น ชื่อร้าน ครัวไทย ผัดกะเพราเนื้อเมื่อกี้อร่อยใช้ได้ แต่ว่าเผ็ดน้อยไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราต้องเดินฆ่าเวลาไปเรื่อยๆ เพราะว่าเพื่อนเราอะเลิกงาน5 ทุ่ม แล้วคือฉัน ไปพักกับนาง ฉันก็ต้องรอนางเลิกงาน กระเป๋าก็ยังอยู่ ก็คือเดี๋ยวหาเดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ว้าว ทุกคน ฉันมาถึงแล้วจ้า โอ้ ขณะนี้เป็นเวลากำลังจะ2 ทุ่มนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกเต็มท้อง วายดีสุดๆ สวยงามมากทุกคน คือจริงๆอ่ะเราเห็นทะเลตั้งแต่บนเครื่องเลยนะคะ แล้วก็นั่ง tram มาก็เห็น ตามตลอด ทาง tram เลย นี่ชิลเวอร์ ซีโก้ที่นี่คือตัวใหญ่มาก ทำไมตัวใหญ่ขนาดนั้น คือตัวมันอ้วนมากเลยอะดูดิ ในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่แบบ ในตาจริงคือน้องตัวใหญ่มาก ใหญ่จนแบบน่าตกใจ ความใหญ่ของหิน ใหญ่มากคุณแม่ ไวบ์ดีสุดๆ แล้วตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆ ก็มานั่งตรงริมชายหาดนะคะ ดีว่าเอาผ้าปูมา ไม่งั้นคือน่าจะเจ็บ ก้นแย่เลยดูความใหญ่ของหิน นี่แล้วก็ผู้คนมากมาย เดี๋ยวนั่งดูพระอาทิตย์ตกริมทะเลกันดีกว่าค่ะ เมือง NICE นะคะ ทุกคนอยู่ทางตอนใต้สุดของฝรั่งเศสนะคะ เป็นเมืองใหญ่อันดับที่ 5 ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ สวยอะ สวยเลย แบบ เออ สวยอะ <laughs> ไม่รู้จะบอกไง คือมันสวยจริง แบบพอมาถึงแล้วแบบ โห มันเหมือนอีกโลกหนึ่งไปเลย เพราะว่าที่เราอยู่ ตอนนี้คือเราอยู่ฝรั่งเศสแถบติดกับสวิสใช่ไหมคะ เจนีวา มันก็จะอีก feel หนึ่งก็จะเป็นแบบ feel ทะเลสาบอะไรเงี้ย แต่อันนี้แบบเป็นทะเล โอ้ย สวย ถ้าใครมีโอกาสแล้วอยากให้ทุกคนมานะคะ คือวันนี้มาถึงก็คือจะยังไม่ได้ทำอะไรมาก ด้วยความที่มาถึงก็คือ เย็นแล้วใช่ไหม แล้วแบบ เออ ยังไม่ได้แบบเข้าไปเก็บกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรมาก ก็แค่ไปกินข้าว แล้วก็มานั่งชิลๆริมทะเลรอเพื่อนเลิกงานนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าเราจะได้ทำอะไรบ้าง จะเป็นยังไง ตื่นเต้น เพราะว่าเวลามีจำกัด คือแบบปกติอะเป็นคนไม่ชอบเที่ยว ระยะเวลาสั้นๆ แต่ ครั้งนี้คือแบบไม่มีตัวเลือกจริงๆ ก็เลยแบบอ่ะอย่างน้อยก็ขอให้ได้มา2 วันครึ่งก็ยังดีอะ ถึงแม้จะต้องแบบ บินกลับไปแล้วก็แบบอีกวันหนึ่งก็คือทำงานต่อเลยแบบ เฮ้ยชีวิตวัยโตอะเนาะทำงานอะเนาะมันก็ต้องมีความรับผิดชอบนิดนึง แต่ว่า ได้มาแบบ เปลี่ยนบรรยากาศอะไรเงี้ยก็คือแบบดีใจมากๆแล้วคือแบบ เออมันแบบเหมือนจะได้แบบมีแรงในการกลับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยคุณซีโก้มาจากไหนกันเยอะแยะน่ะ Oh my god Oh my god แต่อยากจะให้ทุกคนดูค่ะ ดูพระจันทร์ คือดวงมันเต็มสวยมาก โอ้ my god แบบเต็มตาเต็มลูกตาสุดๆ ส่วนทางนี้ก็เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อี seagull เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันมาจากไหนกันนะกันหนาเนี่ย ตอนนี้ก็เดินอยู่ที่Promenade des Anglais นะคะ เป็นที่เดินริมชายหาดยาวๆมาก แล้วก็กิจกรรมอะไรไม่รู้มากมายเต็มไปหมดทั้งมีคนมาเล่นดนตรีเปิดหมวก อ่ะ นี่ก็ไถสเก็ต เล่นโรลเลอร์ อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะ คนก็เดินสวนไปสวนมาคือแบบอหย่างวะอยู่นะ คือมันไม่ได้แบบมีการจัดพื้นที่ขนาดนั้นอะคือแบบเหมือน feel แบบเนี้ยน่าจะแบบมาตั้งกรวยเองปะ แล้วก็แบบมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนก็แบบเดินผ่านไปผ่านมา คนก็ไม่เห็นบ้างอะไรบ้าง เออ แอบงงๆอยู่
It will never change me and you. Chasing her tonight, doubts are running round her head. He's waiting, hides behind a cigarette. Heart is beating loud, but she doesn't want it to stop.
เดินไปเดินมาหิวอ่ะ เห็นเขากินในนี่ หอยแมงภู่ <laughs> อยากกินก็เลยมานั่งกินคนเดียวรอ คนเยอะมากเลยครับ อาหารมื้อดึกมีอยู่จริงครับ <laughs> หอยแมงภู่กับเฟรนช์ฟรายกับวิวคนเยอะๆแบบนี้ เอาทำไมกล้องไม่โฟกัสว่าละ Bon appétit จ้า คำว่าเกลี้ยงมีอยู่จริงฮะ เกลี้ยงคือแบบ <laughs> กินคนเดียวหมดนี่อ่ะ โอ้ my god จึ้งมาก อร่อยจริง คือแบบไม่คิดว่าจะเจอร้านอร่อย คือแบบ คือเราก็เดินเดินอยู่ใช่ปะ แล้วก็เห็นแบบคนนั่งกิน เราก็เลยแบบ โอ๊ยอยากกินว่ะ เพราะว่ามันหากินยาก ก็เลยลองเข้ามากิน อร่อยอ่ะ สวัสดีวันที่2ค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาหากินส้มตำที่ร้านเดิมกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่กับคุณโอค่ะ เพื่อนสาวของดิฉันเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินชิวๆชมเมืองกัน แดดร้อนมาก
คุณมีวันที่สองแล้วเหรอดิฉันค่ะ
ใช่ค่ะ มีวันที่2แล้วค่ะ เมื่อวานอยู่คนเดียว
อ่า
เพราะว่ารอคุณทำงาน ใช่ดิฉันก็สเปซสปะไปเรื่อยอยู่แถวนี้แหละ
ดิฉันนึกว่าคุณเปิดวันนี้วันแรก <laughs> มีวันที่สองแล้ว
ไม่ไม่ไม่ มีวันที่สองแล้วเออ
เลิศมาก
วันนี้ก็อากาศ ดีนะคะ ประมาณ กี่องศาอะ20กว่าเกือบ30ไหม
29
29เออ ก็30นั่นแหละ
เออ
เออ แดดแจ่มใส อาหารไทยแบบจึ้งๆยำวุ้นเส้น ส้มตำ นี่ต้มยำ เมี่ยงปลาหนึ่ง enjoy นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่เมืองเล็กๆ ใกล้ๆกันนี้ ชื่อเมืองว่า Villefranche-sur-Mer นะคะ เพราะเพื่อนเป็นคนบงการเป็นคนจัดการบอกว่า เออ เนี่ย ที่นี่มันแบบเออ feel มันน่ารักดีอะไรเงี้ยไปไหมอะไรอย่างงี้ นี่แบบเออยังไงก็ได้ไปก็ได้ <laughs> โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึง Villefranche-sur-Mer แล้วนะคะ น่ารักมาก คนเยอะมาก สวยมากขอบคุณที่พามานะคะ แต่ว่าแดดร้อนมาก <laughs> ให้ตายเถอะ แต่เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำทะเลกันนะฮะ
ทำไมลิฟต์ออกแล้วอะ
It's fine. I can belly flop. I'll get it.
ตอนนี้กลับมาอยู่ Starbucks อีกแล้ว กลับมาเมือง NICE แล้ว คือต้องการของเย็น เข้าสู่สายเลือด เข้าสู่ร่างกายมากๆ เพราะว่าแดดที่นี่คือทำเราอ่อมแบบอ่อมมาก มันเหนื่อยมันหมดแรง สุดยอดจริงแดดที่นี่ตอนนี้ 33 องศาค่ะ ก็คือ อากาศเมืองไทยเลย ขอคนไม่เล่น เจอ KFC ก็ต้องแวะเข้า KFC เพราะว่าแถวบ้านคือมีแต่ฝั่งเจนีวา แล้วฝั่งเจนีวาก็คือแพง ก็เลยอยากลองมากินฝั่งนี้บ้าง แล้วแบบคือหิวอ่ะ ด้วยความที่มันเดินออกข้างนอกแล้วมันใช้พลังใช่ปะ ก็เลยเอาซะหน่อย โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอาบน้ำ แต่งตัว จะไปหาทานอาหารเย็นนะคะ เพราะว่า ไม่อาบไม่ได้ เมื่อกี้เราลงทะเล เราก็ต้อง อาบน้ำเพื่อเป็นคนใหม่ ให้ดูไม่ยม ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปแถวโอทาวนะคะ เราไปดูว่ามีอะไรให้เราทานมาก คืออยากกินปาเอย่าข้าวผัดสเปนใช่ไหม เขาบอกว่ามา NICE นี่ก็คืออร่อยไม่แพ้กัน คือเดี๋ยวจะลองหาดูว่ามันมีไหม ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆถึงปลาสมาเซนานะคะ เป็นแบบ feel แบบจัตุรัส นี่สวยงามมาก แล้วแบบพื้นเขาแบบปูกระเบื้องแบบสวยงาม สวยมาก แล้วเราก็จะเห็นน้ำพุอันใหญ่ๆตรงนี้ แล้วก็มี tram ผ่าน เดินมาเรื่อยๆก็เจอตลาด เป็นตลาดเล็กๆ อยู่ตรงโอทาว ขายของกระจุกกระจิกกระจุกกระจิก ตึกสวยจุง ตึกสวยมากที่นี่ โอ้ my god ตอนนี้มานั่งอยู่ในร้านอาหารนะคะ สั่งปาเอย่าไป ก็มูลคลิปเหมือนเมื่อวานที่กินคนเดียว เพราะว่าคนนี้เขาอยากกิน แต่ว่ารอนานมากให้ตายเถอะ จนต้องแบบทวงว่าแบบลืมของฉันหรือเปล่า นางบอกว่า โอ๊ยก็คนเยอะนิดนึงอะไรอย่างงี้ กูหิวไง กูหิว สวัสดีวันสุดท้ายที่อยู่ที่ NICE แล้วนะคะ วันนี้ก็จะเปื่อยๆหน่อย ไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่าเมื่อวานรู้สึกว่าปวดขาร่างแหลกหมดแล้ว ก็เลยเดี๋ยวจะไปหาข้าวกินก่อน เพื่อนทำงานค่ะวันนี้ก็เลยไม่ว่างมาเที่ยวด้วยกัน ก็เลยแบบรู้สึกล่องลอยเป็นพิเศษ เดี๋ยวหาข้าวกินก่อนแป๊บนึง ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นในเมือง NICE นะคะ ก็ มีซุปมิโซะ Merci Merci โอ้ยโอ้ย เป็นคนแรกของร้านนะคะ นี่สั่งเป็นโต กับซาซิมิ แซลมอนนะคะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วค่อยดูว่าจะไปเดินเล่นไหนดี เข้ามาหลบร้อน ใน Starbucks ไม่เคยเห็น Starbucks คนเยอะขนาดนี้ คือแบบ staff เขาปั่นกันมือเป็นระวิงอะ Oh my god แต่อากาศมันร้อนมาก ตอนนี้ประมาณ 32 33 องศา เดินแล้วแบบ เหงื่อแตกเหนื่อยอ่อมอ่อมแดดมากๆ
De ne pas jeter de papier ou de déchets par terre dans le bus.
เราตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ Cathédrale Saint-Nicolas de Nice นะคะ มา เราตัดสินใจซื้อทัวร์แบบ เป็นรถทัวร์ที่ให้เรา กระโดดขึ้นรถ ลงรถเองได้แบบเขาจะมีแผนที่ให้ตาม stop แล้วเราก็เนี่ย ตอนนี้พลอยก็เลือกลงที่ตรง cathédrale เพราะอยากมาดูเขาบอกว่าสวยแบบ เออต้องมาดูอะไรอย่างนี้ โอเคกำลังเดินไปอยู่นะคะ นี่ทุกคนถึงแล้ว Cathédrale Rouge ที่เขาเรียกกันนะคะ มันเป็นสไตล์แบบรัสเซีย สวยมากเลยอ่ะ สวยมาก สถาปัตยกรรมมันจะดูแบบแปลกตาแปลกตา สวยมาก ถ้าใครมีเวลาก็แนะนำให้มานะคะ โอเคทุกคน ก็คือเป็น cathédrale ที่แบบ เล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่า architecture เขาสวย รู้สึกแบบว่ามันสวยแปลกตา ด้วยความที่มันเป็นของรัสเซียด้วยมั้ง ข้างในโบสถ์ก็จะเป็นแบบภาษารัสเซียหมดเลย สวยมาก ถ้าใครมีเวลาก็มาได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาขนาดนั้นก็skip ไปก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ส่วนตัวรู้สึกว่า เออ สวยนะ ด้วยความที่เดินดู กาเตดันเสร็จไวเกินนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กลับมา bus stop ที่เขาหย่อนเราไว้เนาะ แล้วก็รอที่จะขึ้น รถคันถัดไป แต่ว่ามันก็จะมีเวลาบอก เราก็สามารถเช็คดูได้ใน QR code นี้ เขาบอกว่ารอประมาณนี้ ไม่รู้อะ20 นาทีมั้ง เออ ก็นั่งรอไปก่อนตามภาษาคนไม่มีอะไรทำนะคะ แล้วก็นั่งรถเล่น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 ไป แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นก็จะไปสนามบินแล้ว ตอนนี้กลับขึ้นมาบน bus tour แล้วนะคะ ก็ bus นี้เป็นแบบ one day pass 24 ยูโรต่อคนนะคะ ก็ขึ้นลง ตามใจตาม stop ที่เขามีให้อะไรเงี้ย แล้วก็จะ มีหูฟัง สามารถเสียบฟัง audio อย่างนี้ได้ มีให้เลือกหลายภาษาอย่างนี้ แล้วก็จะนั่งชิลไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยว ลงไป port ดีกว่า ไปท่าเรือดีกว่า ยังไม่ได้เดินไปถึงตรงนู้นเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ปอร์คลิมเปียแล้วนะคะ ว้าว ดูเรือ โอ้ สวยงาม สวยงาม มื้อสุดท้ายก่อนกลับ ริซอตโต้ซีฟู้ดฮะ น่ากินมาก โอ้ my god อิ่มหนำสำราญตอนนี้เดี๋ยวไป tram แล้วก็ตรงไปที่สนามบินเลยนะคะ เฮ้ยเหนื่อยมาก อยากถึงบ้านแล้วอาบน้ำแล้ว ตอนนี้มาถึงที่สนามบินแล้วนะคะ เดินทางด้วย tram direct มาที่สนามบินเลย Terminal 2 เพื่อที่จะกลับเจนีวานะคะ ก็ มาถึงเร็วมากเหมือนกันที่สนามบินเนี่ย เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วที่ในเมืองนะคะ ก็เลยมาสนามบินเลยละกันมาเตรียมตัวแบบมานั่งรอขึ้นเครื่อง เครื่องออก 3 ทุ่ม 50 ตอนนี้เป็นเวลา ทุ่ม 1 ทุ่ม 10 นาที มาไวมาก <laughs> ก็เดี๋ยวจะเข้าไปใน ข้างในแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาสมาที่ NICE ก็มาที่ฝรั่งเศสแล้วก็มาที่ NICE ด้วยก็ได้ เพราะว่าเป็นเมืองที่น่ารักมากจริงๆนะคะ โอเคทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ